คำใหญ่ๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
กรุบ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 
กรุบๆเด้อ
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราพามากินอะไรคะ
ตำไส้ตันจ้า
วันนี้เป็น
เป็นปอบ วันนี้เป็นปอบหนึ่งวันจ้า
<laughs> กินไส้กินไส้ ไป
ไปจ้ะก่อนจะไปลงมือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะจ้า
คือก่อนละจ้า
คือเก้าหันละ
มีผักออกมาเป็นสวนเต็มถาดอันเนี้ย
พักบ่หลายแต่ว่าเป็นสวน
ไปเหมาตลาดมาอีกแล้ว
เมาจนไปซื้อร้านไหนจนเขาเซ้าขาย
เวอร์เดี๋ยวสิขอแนะนำผักเด้อผักเม็กคือเก่าผักกระถินริมรั้วอันนี้ก็ผักซีอันนี้ก็ผักใบบัวบกแกช้ำในคือเก่า อันนี้ก็ผักซีลาว
แซ่บๆคือเก่า
ชะอมเหม็นๆ
มาพร้อมด้วยขนมเส้นคือเก่า
มีบะเงาะแก่เผ็ดนำวันนี้สีสัน
ของหวานก็มาพร้อม
จัดเต็ม
เตรียมพร้อมได้มั้ย ไป
ไม่ได้เอาน้ำปลามาซิด
ลงมือเลยจ้าโอ้
นั่นค่ะ
ไปยังนอกน้ำมันน้อยแล้ว
โอ้หิวแล้วหิวแล้วเร็ว
เอาไป
มาเด้อจ้าพี่น้อง
ไปรับอาวุธไป
มาแซ่บๆน้ำกันเลย
แต่โอ้ยังมันยาตัง ขาเขาเป็นมัน
แมน
ว้าวขออนุญาต
ตีจมูกโด่งหันเนี่ย
ฮะ คำใหญ่ๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
กรุบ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 
กรุบๆเดี๋ยวนี้ลงมือต้มเองกับมือ
วันนี้รถเขาแบบตื่นมาปุ๊บปกตินางที่แบบไปล้างสิไปทำสิ
อย่ามาพูดเลยมันฉันนี่แหละทำ
เหรอไม่เคยอะ
ไปพี่น้องคำแรก นุ่มๆกรึบๆนมทุเรียนเลย
กรอบนอกนุ่มในไหมคะ น้ำลายแตก ใส่ซอนก่อนจะได้สดน้ำน้ำ
ขนมเส้นกับอัน น้ำมันก็เข้ากันค่ะ นุ่มเนาะ
ครับ
ใส่ปลาร้านัวเลยพี่น้อง ใส่ปลาร้านัวมากวาดไปตลาดนัด
ซื้อมาโลนึง
ผักเม็กหอม
รู้ไหม
ว่า
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไส้เนาะ
รู้เป็นกระเพาะหมู
หมดลูกหมู
เออ ล้ำผิด
งามงาม นี่แต่สีเขียว
สะใจครับ
เอาคักๆเลย โอ้วันนี้สีสันจัดจ้าน
น้ำนี่บอกเลยนัวค่ะ น้ำส้มตำ
อันนั้นอาหารเล็กๆแบบเคี้ยวยาก
ค่ะ
เคี้ยวบดี
แต่ว่าฟันดี
ฟันดีขนาด
บ่เคยอ่ะ
อันนี้บ่ได้คิดลึกเลยเนี่ย กึดกึด
อืม
ไม่คาวเนาะ
ไปทำเป็น
บอกท่านผู้ชมหน่อยเฮ้ย
ก็จะมีอะไรนะ ล้างใช้แป้งมันใช้น้ำส้มสายชู แป้งมันก็จะดูดความคาว
น้ำส้มก็ทำให้เปรี้ยว
น้ำส้มก็สิล้างคาว ทำให้กรอบ
ไม่บอก
เพื่อฉันเรียนมา
ครับ
จัดประเด็ด
ตรงนี้ค่อนข้างที่จะแข็ง กินผักอย่างดีวะ
ผักหลายก็มือกินนะ
ตอนไม่มีก็ไม่มีเลย
พอมีก็ไม่หลายขวด มีน้ำสมประกอบ
แย่งกันกินแซ่บ กินผู้เดียว
กินผู้เดียวก็แซ่บ เมื่อนั้นนั่งแต่บอกโอ้ของฉันไม่นัวเลยนะ อังที่โคกเดียวกัน
น้ำนัวเนาะ มันตักน้ำไม่ได้อะถ้ากินมือ ได้น้ำด้วย ทำใหญ่ๆไปเลย2 ตอน
กระทินกับเขาเนาะ มันจะ
อร่อย มันนัดหมายเลยมาให้โอกาสแบบเยี่ยมตัว
มาให้โอกาสกูบอกแล้ว ครับ
เนี่ยนางชอบกินอย่างนี้เดี๋ยวจะกินตามนางนะ แล้วมันไม่หยดเหรอวะ กินยังไง
เอาปากกันไปเรื่อย พี่น้อง
ไม่ถนัดเลย ถนัดไผถนัดมันเนาะ
แบบจับมัน
กัดปากเจ้าของอีกแล้ว
หลังพวดเลย
วันหยุดไปเที่ยวไหนกันเนาะ
ไปใส่ก้นกระไรมานี่ ว่ามันหยุดพร้อมกันเบิด เป็นกำลังใจผู้ใส่แรงงานทุกคนสู้ๆต่อไปเด้อจ้าจะน้อยเท่ากับสบายแล้ว มันยังดอกตาย
อีหยังเกาะ อีหยังเกาะ
เป็นกำลังใจให้ FC ผู้ใส่แรงงานทุกคน จักน้อยเท่ากับสบายแล้ว ก็มันอย่างเด้ตายตายก็สบายหรอก เพราะว่าเขาไปดีแล้วขันไปบ่ดีเขากลับมาแล้ว
<laughs> อีหลีติ คือหูวะคือเคยไปมาติ
ว่าแล้วฉันไม่อยากไปสบายเลยฉันลำบากอยู่ ถ้าเห็นบ่ล่ะมีคนไปแล้วกลับมาบ่ล่ะก็แสดงว่าเขาไปสบายแล้ว
เห็นแต่ในข่าว เอาเมื่อไหร่จะตัดคะรอกินอยู่นะคะ รีบนะคะเนี่ยวางกระตือนเดี๋ยว ดีใจตากันได้ไหมเนี่ย มายุ่มน้ำกันได้พี่นะ
นางหลอมวงหลุมมาก็เลยสูดเอาสูดเอาเนาะ บ่เคยเล่นกับ แฟนเพชรสูดแห้งขนาดนี้บัด
ครับเนาะ
มะเขืออ่อนอ่อน เมนูต้มอึ่งลอยข้าวเลย FC พี่น้องเมนูต้มอึ่งอึ่งกำลังเดินทาง
อ๋อมันคือติดว่ะ อ๋อ
นี่ค่ะ
มันก็ติด
เด้ ดึงออกมา
มันยมมาติดไหม คำว่าแบบ
เธอ
ผักเบิด
แซ่บอีก
คำว่าอื้อนี่คือแบบ อธิบายไม่ถูกแบบ
กลมกล่อม
มันไม่มีคำบรรยาย
ใช่ไหม
มันฟินจนแบบ มีแต่คำว่า อร่อย
อร่อยจนจุกมือ แล้วปลาแดกเนาะ เนาะ
เพิ่นดุแท้พี่น้อง
อย่างพี่น้องรับ พี่น้องก็สิอื่นน้ำลายน้ำลายละ
วันนี้เขาขอปิดคลิปนะ
ใช่ค่ะ จะรอคำนี้มาโดนละ
เอ้า เธอเปิดไหมล่ะ ตาอย่าขึ้นแม่นะ แม่เปื้อน
พริกอันนี้ไม่เผ็ดมากหรอ ทำหมดครับ โอ้ น้ำปลาแดกหาดบักเงาะ
เงาะต้ม เอ้ย เงาะตำส้มตำ โอ้โห อิ่ม ป้ากินโลหนึ่งนะ
ขันกินดีเครื่องโลเอา
ขออนุญาตเลย
เอากระโถนไหมคะ
ขอโทษขออภัย
หน้าตาก็ดี บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่
เราต้องเป็นตัวของตัวเอง
ว่ามันงัวน้อยห้อง
ไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามากินเมนูตำไส้ตันเผ็ดๆ ดูสีสันแบบ
คือเก่า
จัดจัด แซ่บบ่
แซ่บหลายค่ะ
สอง เอ้ย จะบอกว่า 2 กิโล 1 กิโล หมดเป็นที่เรียบร้อย หาย
ภายในพริบตา
จ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะ เพชรก็ต้องขอขอบคุณด้วยจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ให้ช่องแหวนเพชรพากินนะคะ จ้าพี่น้อง ฝากแหน่เด้อ ช่องแหวนเพชรพากินนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะคะ ได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ลิ้นพันกันนะคะเพชร
<laughs> ฝากช่องน้อยๆ ไว้แหน่เด้อจ้า ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ
คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงจ้า อยากได้อีหยังก็รีเควสมา สำหรับมื้อนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย